สวัสดีค่ะแจม JW TECH นะคะ วันนี้แจมจะมานำเสนอสินค้ากลุ่มมอเตอร์ของแบรนด์ Oriental Motor ค่ะ ที่ทาง JW TECH เราเป็นตัวแทนจำหน่าย คือมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นที่แจมจะนำเสนอนะคะมี 3 ซีรีส์คือ BMU Series ค่ะ BLE2 Series และ BLV Series R Type ค่ะ ค่ะสำหรับรุ่น BMU Series นะคะ ขนาดกำลังวัตต์นะคะ 30 วัตต์ 60 วัตต์ 120 วัตต์ 200 วัตต์ และ 400 วัตต์ค่ะ ช่วงความเร็วของเขานะคะ 80 ถึง 4,000 รอบต่อนาทีค่ะ ความผันผวนของความเร็วนะคะ บวกลบ 0.2%ค่ะ มีจอแสดงผลแบบตัวเลขในตัวนะคะ แสดงผลความเร็วของสายพานลำเลียงในหน่วยเมตรต่อนาทีได้ค่ะ มีรุ่นหัวเกียร์อัตราทดสูง และรองรับแรงบิดได้มากให้เลือกใช้ค่ะ เหมาะสำหรับสายพานลำเลียงเนื่องจากแสดงความเร็วในหน่วยเมตรต่อนาทีได้ค่ะ งานที่ต้องการความเร็วสูง เช่น สายพานลำเลียงความเร็วสูง งานตัดงานเจาะค่ะ ค่ะรุ่นต่อมานะคะ BLE2 Series ค่ะ ขนาดกำลัง 30 วัตต์ 60 วัตต์ 120 วัตต์ 200 วัตต์ แล้วก็ 400 วัตต์ค่ะ ช่วงความเร็วนะคะ 80 ถึง 4,000 รอบต่อนาทีค่ะ ความผันผวนของความเร็วนะคะ บวกลบ 0.2%สำหรับการตั้งค่าแบบดิจิตอลค่ะ มีจอแสดงผลแบบตัวเลขในตัวค่ะ บันทึกความเร็วได้ 16 ค่าค่ะ มีรุ่นหัวเกียร์อัตราทดสูง และรองรับแรงบิดได้มากให้เลือกใช้ค่ะ เหมาะสำหรับงานที่ต้องใช้ความเร็วหลายระดับความเร็วค่ะ แล้วก็งานที่ต้องการจำกัดแรงบิดของมอเตอร์ เช่น การขันสกรู การปิดฝาขวดค่ะ ค่ะ รุ่นสุดท้ายนะคะ BLV Series R Type ค่ะ ขนาดกำลังนะคะ 60 วัตต์ 100 วัตต์ 200 วัตต์ 400 วัตต์ค่ะ ช่วงความเร็วนะคะ 1 ถึง 4,000 รอบต่อนาทีค่ะ ความผันผวนของความเร็วนะคะ บวกลบ 0.01% ค่ะ ใช้กับแหล่งจ่ายไฟ 24-48 VDC ค่ะ มีมอเตอร์รุ่นที่มี Electromagnetic Brake นะคะ ให้เลือกใช้ค่ะ สามารถใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ PLST 01 ในการตั้งค่ามอนิเตอร์ค่ะ เหมาะสำหรับงานที่ต้องใช้กับแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ เช่น AGV ค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะทาง JW TECH นะคะ ยังมีสินค้าแบรนด์อื่น ๆ อีกมากมายเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่ามีข้อสงสัย ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง LINE Facebook เว็บไซต์ หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ ทางเรามีเจ้าหน้าที่รอให้บริการเสมอค่ะ ครบถูกเร็วดี JW TECH ขอบคุณค่ะ